สวัสดีเศรษฐีจอมปลอม เมื่อเมื่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยเอ้ยเมื่อวันอาทิตย์เสร็จ เออก็ชวนซิมไม่รู้จะหาอะไรกินใช่ไหมบอกซิมไปเราไปวอคอกันดีกว่า มีตลาดนัด เขาบอกเออก็ได้ไม่เคยไป
หนูไม่ได้ไปนานแล้วนะเนี่ย
ใช่ฉันก็บอกว่าของกินเยอะนะหม่าม่าเราซื้ออะไรเยอะแยะเลย
ค่ะ
ใน ที่จอดรถก็ยากยากใช่ไหม
ใช่ยาก
ตอนนี้ ก็วนๆจนหาที่จอดได้ แล้วก็เดิน เรียกว่าไม่ใช่ด้านหน้าด้านข้างอ่ะที่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับมีป้อมยามนึกภาพออกไหม
ค่ะค่ะ
ฉันก็เดินใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อแขนกุดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ซิมเขาก็แต่งตัวไม่ดูไม่ได้เลยหิ้วกระเป๋ากันกระลงกระเลงกันสองคนผัวเมียเดิน เดินข้ามถนนมา
สองคนตายาย
ตายาย เสียงตะโกนมาดังสนั่นข้ามถนนมาแปดเมตรน่ะ สวัสดีเศรษฐีจอมปลอม สวัสดีเศรษฐีจอมปลอม
จริงว่าเจ๊
ฉันก็หันไป พี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง โอ้ฉันรีบไปสวัสดี โอ้โหพี่เล่นผมจะข้ามถนนเลยนะพี่ เขาบอกเอ้ยเนี่ยเศรษฐีจอมปลอมเนี่ยแต่จริงๆอะตัวจริงนะดู ดูแต่งตัวสิเนี่ย มาซื้อของเหรอมาอะไรบอกพาพาแฟนมาทานข้าวครับ แล้วเขาไปบอกเพื่อนเขาบอกนี่มึงตัวรวยตัวจริงนะมึง เดี๋ยวจะตามไปดูที่รถขับรถอะไรมาบอก พี่ไม่ต้องตาม พี่ไม่ต้องตาม โอ้ ดังสนั่นเลยอะข้ามถนนแปดเมตรนะถนนมันกว้างอันนั้นน่ะ
คิดภาพออกเลยใช่ใช่คิดภาพออกเลยแล้วแล้วคือเสียงพี่วินเวลาเขาพูดนะ
เออเขาดังมากอะโอ้โหแบบ
ต้องตะโกน
ชื่นชมเราเลยนั่นแหละแต่รู้สึกโอ้โหดัง
อันนี้ชมใช่ไหมเจ๊
เขาเขาแสดงว่าเขาดูคลิปบ่อย
เขาดูตลอด
เขาเลยรู้ว่าฉันมี nickname อ่า
ฉายาด้วย ได้ฉายาเลย
อืม เราก็
ดีใจไหม
ดีใจดีใจ แต่ก็อายนิดนิด
จะฟ้อง